หายไหมครับหายไหมหายไหมหายไหม อันไหนแชทคราวนี้มันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นไหมมันแบบโบบะ
พรุ่งนี้ชอบจะทำให้11
บาโบ
โมงทำเสร็จ
ผม ไอ้นี่ดีขึ้นแล้วเฮ้ย ได้แล้ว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  ขอลาขอเวลาสักครู่สักครู่ครับสักครู่ <laughs> เอ้ยผมเก่งเอ้ย ผมโคตรเก่งเลย
เอาไม่เคยเห็นหน้าเขาเหรอ
แต่ว่าข้อเสียที่เราได้มาคือภาพ เหมือนภาพมันกระตุกปะ
แสดงว่าช่วงนี้พี่ไม่ได้
ถ้าได้ยินเสียงแม่ผมขออภัยด้วยครับไม่ได้ตั้งใจครับ มันจำเป็นครับ ไป เอ้ย
ว่า
นี่ไอ้เนี่ยโอ้โหนี่เพิ่งกลับมาแชทก็เพื่อนเลยโอ้โหไม่ได้ไกด์ไปอย่างนี้เนี่ย
ตอนนี้เสร็จจะโทรหาพี่
โอเคงั้นใช้แชทแบบเก่าก่อนไหม
หิวอยากไปกิน
เออแชทแบบเก่าน่าจะได้อยู่อะ ไม่เป็นไรหรอก
จะโทรหา
น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ มันยังค้างอีกอยู่เหรอ เอาดี แชท
พรุ่งนี้บ่ายโมงเดี๋ยวหนูโทรหาขี่มอไซค์
แชท คือภาพอะภาพมันอาจจะกระตุกแต่ว่าทางเสียงที่เราได้แบบเสียงแบบที่ไม่กระตุกเว้ยคือภาพอะ
โอเค
ภาพมันค้างแน่ๆคืออันนี้มันคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำได้แล้วว่า นี่ผม nerf ภาพแบบไม่รู้จะ nerf ยังไงนะว่า ผมได้แค่นี้ยิง เห็นไหม ข่าวร้ายคือภาพกระตุกนี่คือข้อเสียเห็นไหม ผมจะแก้ไงวะผมพยายาม ผมยอมเนื้อภาพเพื่อให้เสียงไม่กระตุกเพราะงั้น <coughs> งั้นอย่างนี้ เรามาคุยกันหน้าโหลดดีกว่า อ่ะเออเรามาคุยกันหน้าโหลดดีกว่ามันจะน่าจะง่ายด้วยไม่ต้องแบบไอ้นี่ด้วยไง เออ ได้เหมือนกันนี่ โอ้คุณก็ต้องไม่ต้องมองโมเดลฮะ เห็นไหม มันอยู่ในแผน นี่มันอยู่ในแผนเว้ยแต่แผนนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดนะผมไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้าด้วยแผนเนี่ย เพราะงั้นพวกคุณก็ มองผมที่อยู่ตรงหน้าต่างแหละได้อยู่ รออยู่ ทำจริงๆเลยเธอมันไม่น่าช่วยครับเพราะว่าผมเนื้อแบบทุกอย่างเลยที่ใช้เน็ตไม่ว่าจะ Google อะไรเงี้ยผมแบบ ไล่ปิดยับเยินอะ ไม่เก็บไว้อะแล้วก็คุณภาพภาพก็คือได้แค่ 720p จาก 1080 ดูดิดูดิดูไอเน็ตค่ายนี่ ผมแบบฉุนอะ ผมฉุนอะ แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ใช่ไหม อ่ะ ขอสักครู่ครับ โอเคน่าจะได้ใช่ไหมไหนขอเช็ค อ่าคือ หรือไลฟ์ยังหมุนไหมครับเพราะพอดีผมเมื่อกี้ผมมันหมุนอะพอดีเมื่อกี้ผมมันหมุนนะผมแบบเครียดผมเครียด ผมจะ crazy แต่โหนี่ขนาดหน้าโหลดหน้าโหลดยังกระตุกอะคิดดูดิ อ่าฮะ โอ้ร้องผมร้องร้องจริง กระตุกบวกค้างค้างด้วยหรอ มีใครค้างบ้างไหมครับ
ไม่มีภาพประจำ
ผมพยายามไลฟ์โดยสภาพที่พอจะไปได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แหละ ใช่ไหม มันได้อยู่จริงใช่ไหม ช่วยบอกฉันทีว่ามันได้อยู่จริงใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม หน้าโหลดที่เป็นภาพนิ่งเหรอ อ่า หน้าโหลดที่เป็นภาพนิ่ง ได้ได้ได้นี่นี่รูปนี้เลย รูปนี้ งั้นเลิกมองภาพที่ อ่ะเป็นรูปที่พอจะถูๆไถๆได้อยู่
บอก
อ่ะนี่เอ๊ะดูดีขึ้นไหม เอ้ยดูดีขึ้น เข้าใจยังว่าทำไมบางทีอีกถึงไม่มาไลฟ์ อืม เขาภาพแตกเอา ผมอยากไปไลฟ์พูดคุยในทวิตแล้ว ไอ้เน็ตกระจอกไอ้ เออ อยากได้การเช็ด น้ำตาดูนี้หนาว
เหรอ
เนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเว้ย ที่ผมพยายาม แบบ หลายๆที นี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้น อืมโอ้โอ้คือทุกคนจะเข้ามาเยอะตอนสภาพแบบนี้ไม่ได้มันไม่ได้ โอ้ คือตั้งสตินะคืออีกพยายามแล้วเว้ย อีกพยายามที่จะไม่ให้ภาพกระตุกไม่ให้เสียงกระตุกแต่ตอนนี้อีกต้องเลือกสักสิ่งหนึ่งอ่ะก็คือถ้าภาพลื่นเสียงกระตุกถ้าเสียงกระตุกภาพลื่นอ่ะ โอ้เขากำลังคิดถึง อ้ายผมก็คิดถึงไหมผมก็คิดถึงแหละคิดถึงแหละแต่ว่านั่นแหละสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือมัน มีอะไรหลายอย่างเช่นปัญหาอินเทอร์เน็ตบ้างไม่ว่าผมจะคุยคลิปกระถางไปฟาดแล้วก็ เหมือนเดิม เออ ไม่เป็นไรนะครับผมพยายามแล้ว ฮึกฟื้นฮึกฟื้น แต่ก็อ่ะตอนนี้ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับสักครู่ โอเคกลับมาละ เฮ้ย โอ๊ย แต่ว่าแบบ รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะที่แบบทุกคนแบบยังคิดถึงอยู่ รู้สึกสบายใจนิดหน่อย <laughs> ทำไมไลฟ์วันนี้มันดูทุลักทุเลแบบทุกวัน กลับมาดูบอสในรอบ1 เดือนโอ้โหยินดีต้อนรับกลับนะครับ เดี๋ยวพยายามนะพยายามกลับมาไลฟ์อยู่แต่ว่านั่นแหละครับ ก็สภาพเหมือนวันนี้แหละผมพยายามลองเทสหลายรอบแล้วก็คือ <sighs> เศร้า หวัดไม่ดีคุณปีใหม่ ใช่สิใช่สิเธอก็คงมีหนุ่ม <laughs> ออกแนวน้อยใจซะแล้ว <laughs> ออกแนวน้อยใจซะละ หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเอ้ยเขาไม่โกรธไม่โกรธเลยเขาไม่โกรธเลย เออ ถ้าเป็นคุณปีใหม่นี่เขาไม่โกรธเลยเว้ยเขาเข้าใจเออ ให้ผู้ชายสองคนได้ดูแลคุณนะครับนี่ เห็นไหม คิดถึงตลอดคุณเพลลปี้อ๋อแล้วก็ <coughs> ลืมสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีคุณเพลลปี้สวัสดีคุณสลาสวัสดีคุณเชนข้างเล่มนะครับ สวัสดีคุณซิปซิปซิป ต้องอ่านยังไงครับ ขออนุญาต เราจะมี Google มาทำไมแล้ว <laughs> ขออนุญาตครับ อืม นี่คุณ ใน Google มันเขียนว่าเซปเปอรี่ซีซ่าเอ๊ะ เอ๊ะ ไม่รู้ Google แปลถูกไหมครับแต่ว่ามันแปลให้อย่างเงี้ยครับ <coughs> สวัสดีคุณไอรินนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณใหม่ปีนะครับ คิดถึงตลอดโอ้ คิดถึง เลิกรอกี่โมง <laughs> อ่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลิกรอกี่โมงแต่ว่าวันนี้คือไลฟ์มันอาจจะกระตุกหน่อยคือไลฟ์คือเสียงอะโอเคแต่ภาพอะกระตุก ใช่ซึ่งตอนนี้ผมแก้ได้แบบนี้จริงๆคือที่พอจะแบบไลฟ์แล้วพอถูๆไถๆไปได้ครับ ใช่เดี๋ยวตอนลงไลฟ์จะพยายามหาวิธีแก้อย่างอื่นนะครับอันนี้คือพยายามให้เน็ตมันใช้น้อยที่สุด แล้ว ได้บอได้ลอยไปลอยกระทงไหมไม่ได้ไปลอยเลยครับใช่ ไม่ได้ไปครับพอดี ขี้เกียจ <laughs> ไม่อยากออกผม ยังรักสุขภาพยังไม่อยากออกไปไหน เฮ้ยนี่เธอก็อยู่ในใจเธอน้อยใจทำไม อ่ะเชื่อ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  เชื่อเชื่อเชื่อเอานี่ผมใจะดีผมใจะดีเอาผมเข้าใจว่าทุกคนคิดถึง เออ รูปดีๆมีกว่านี้ไหมอะไรนึกอยู่ ที่ไม่มันหน้ามันไม่แผลบอะมันไม่แบบแบบ อ่า อ่ารูปไหนแทนดีอ่าอ่าอ่า อ่ารูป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  รูปรูปเอ่อรูปรูปไหนได้บ้าง คำถาม อ่ะรูปนี้รูปนี้รูปนี้ อ่ะ นี่เออจบจบเลยจบเลยรูปเดียวจบเลย เหนื่อยเป็นเด็กเก็บตังค์มา นั่นก็คืออาชีพใหม่ผมเว้ย อืม แต่ว่าคิดว่าปีหน้าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับใช่ใช่สไลด์สไลด์เขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับ <laughs> เออไม่บอกไม่บอกบอกแค่นี้บอกแค่นี้อืม ใช่ไหนให้น้อยที่สุดปะเปิด เปิดแอลเล่นเลยไม่ <laughs> เนี่ยยิ่งเปิดแอลอ่ะคือเสียงผมว่ายิ่งกระตุกเว้ย รอละใช่ไหมอืม ซึ่งช่วงนี้ไอ้พวกกู๊ดต่างๆอะไรเงี้ยผม cancel ยกเลิกไปค่อนข้างเยอะเพราะว่านั่นแหละ เข้าใจใช่ไหมไม่ว่าง แล้วก็ หาคนไปดูแลบูธไม่ได้บ้างอะไรอย่างงี้ manager ไม่ว่างบ้างอะไรเงี้ย เพลงทำ ก็ไม่เสร็จ <laughs> ขี้เกียจ อันนี้ยอมรับความจริงนะ ใช่มันแบบยังไงแบบ อ่ารออีกสักพักโค้ยเฮ้ยเออเออผมโอ้โหทำไมพูดผมก็ลืมเนี่ยเอ้ยของครับ เฮ้ยไม่พูดผมก็ลืมแล้วเนี่ยเออ เอ้ยจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่าเออลืมไปว่าคุณปีใหม่มีสะพานโค้งอยู่ เออลืมเลยลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ อืม อืม ได้ผมจะรอวันนั้นนะ เออ รอวันที่คุณปีใหม่แบบไปสะพานโค้ง ใช่ เฮ้ยผมไม่ทำนี่อันนี้คุณทำตัวเองเว้ยอันนี้คุณทำตัวเองเว้ยคุณบอกว่าผมเองอันนี้ผมไม่ทำเฮ้ยคนที่รื้อฟื้นความจำผมก็ไม่ใช่ผมเห็นไหมเฮ้ยเขาเป็นคนปีใหม่ไม่ใช่ผม นี่จะมาโทษผมไม่ได้นะ ไม่ว่ากันเธอเธอดูแลตัวเองดีสบายดีผมก็ดีใจเอ้ยใช่ไหม อืมนั่นแหละนั่นแหละ เลยปีนี้แล้วไม่นับ อันนี้ตั้งกฎด้วยตัวเองเลยเหรอหืม ตั้งกฎด้วยตัวเองเลยเหรอ อืม ซึ่งหลายๆคนน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับการที่อีกไม่ค่อยมาไลฟ์แล้วก็ ซึ่ง <laughs> เหตุผลเดียวคล้ายๆเหมือนกับดากะช่วงหนึ่ง <laughs> ที่โดนมันต่อยแล้วก็ช่วงนี้ก็มีหลายอย่างก็คืองานด้วยอะไรเงี้ย เข้าใจกันเนอะ เพราะงั้นก็เดี๋ยวน่าอีกสักแป๊บน่าจะลงไลฟ์ละ ใช่อันนี้มาลอง test ก่อนเพราะว่านั่นแหละ คือเน็ตมัน เฮ้ยมันเห่อมันเห่อครับ เธอเก่งอะไรคิดถึงเสียงเสมอเอ้ยอ่า อืม ไม่อ่านได้ไงข้างหลังไม่อ่านได้ไหมชุดอะไรชุดอะไรไม่เคยเห็นอะเพอเจอร์ อืม เธอเพอเจอร์แล้ว อืม ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะลงแล้วก็ไปเชิญครับ ก็คิดถึงพวกเธอเสมอนะครับแล้วก็ คิดว่าจะพยายามแก้ ถ้าแก้ไหวจริงๆเท่าที่จะได้ก็คิดว่าจะย้ายค่ายเน็ตก่อน อืมอืมอืมใช่ ก็เดี๋ยวไปละไปเจอกันครับ สวัสดีครับผม ได้ครับผม สวัสดีครับ